I had a feeling you'd come back and save me.
เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไอ ดี FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ไอ ดี หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจ และก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ นี่ต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของ Bruno Fernandes ในปี ยี่สิบเอ็ด TOTS นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ พาไปดูรายละเอียดต่างๆของเขากันแล้วกันนะครับ ยังไงก็ตามฮะ ขอขอบคุณนะครับน้องที่ส่ง ไอ ดี เข้ามาให้ผ่านทางแฟนเพจของ Football Player Review ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีตัวไหนน่าสนใจสามารถส่งเข้ามาได้นะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เคยทำตัวนั้น หรือว่าเรามีแผนที่จะทำตัวนั้นอยู่พอดีเนี่ย เราก็จะบอกน้องนะครับว่าโอเคเดี๋ยวเราขอยืม ไอ ดี หน่อยอะไรเงี้ยสักประมาณวันหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เอ่อมาดูรายละเอียดของ Bruno Fernandes กันแล้วกันนะครับ Bruno Fernandes ครับน่าสนใจนะ แล้วก็เอาจริงๆเก่งมาหลายปีมากๆแล้วครับ ซึ่งในปี TOTS เนี่ย มาดูกันดีกว่าครับว่าจะได้รับการอัปเกรดอะไรเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ในเรื่องของรูปร่างสรีระ เท้าค่าที่ถนัดเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ เอฟ พี เพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง เท่ากันนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของเชิงเทคนิคครับเพิ่มเฉลี่ยเนี่ยถือว่าดีมากนะ แล้วก็ความคล่องตัวที่ดีกว่าทั้งปีของ ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที วาย มากๆครับ สมดุลน้อยกว่า เจ็ด แต่ว่าเอาจริงๆผมมองว่าตัวนี้สมดุลดีอยู่แล้วนะน้อยลงไปเจ็ดนะผมไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ครับ เกมรับไม่ดีเท่าครับ เพราะว่าเกมรับเนี่ยห่างกันเยอะนะ ห้า เก้าสิบเนี่ยถือว่า มีปัญหานะ แต่ว่า นั่นแหละครับ ผมว่าทีเด็ดทั้งหมดทั้งมวลฮะ มันก็อยู่ในเรื่องของ เอ ไอ ด้วยอะไรด้วยนะครับ มาดูตรงนี้กันดีกว่า นะครับ ตัวนี้เนี่ยมี long passer นะครับ long shot taker นะครับ ซึ่งเหมือนกับปีนี้เลยนะครับ เหมือน playmaker เนี่ย แล้วก็ outside foot shot แต่ว่าตัวนี้ฮะ sweep ครับ เรียกได้ว่า skill สำคัญเลยที่ทำให้บรูโน่เนี่ย อัปเกรดการจ่ายบอลครับ หลายคนอาจจะงงว่า stat มันก็เพิ่มไม่เยอะ เกมรับก็แย่ลงนะครับ สมดุลก็แย่ลงทำไม เอ พี มันเพิ่มนะฮะ ต้องบอกเลยว่า skill sweep เนี่ย โหดมากนะครับ แทงทะลุช่องเนี่ยหายเป็นทุ่งนะครับ หลุดกองหลังเป็นดงเลยนะ เดี๋ยวยังไงต้องไปดูในเรื่องของไฮไลท์เลยครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเรามาดูในเรื่องของราคาอีกนิดนึงแล้วกัน ราคาเนี่ยแพงกว่า ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที วาย เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าไม่ได้แบบเดือดอะไรมากนะ ถือว่าพอรับได้เลยนะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะ เอ่อมาดูในเรื่องของแผนการแล้วกันครับ ของอดีน้องที่เขาส่งมาให้นะครับ นี่ฮะ สี่ห้าหนึ่ง ครับ ต้องไปดูแท็กติกทีมครับ โทษทีฮะ โอ้โห ผมเพิ่งมานั่งดูแท็กติกของน้องนะ ห้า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  น้องเขาน่าจะเป็นคนอารมณ์ดีนะฮะ เอาจริงก็ถือว่าเล่นง่ายครับ เป็นแบบสไตล์มาตรฐานอยู่แล้ว เอาจริงๆตรงนี้ไม่มีถูกไม่มีผิด สามารถปรับได้ตามที่ตัวเองถนัดเลยนะครับ แท็กติกนักเตะครับ โอ้โห น้องเขาปรับเยอะมากๆ ผมสาบานเลยผมเข้ามาดูแท็กติกน้องเขานะ นี่นะคือแท็กติกที่ผมใช้ของน้องเขานะครับ หลังจากเพิ่งอัดเสร็จนะครับ เป็น full แมนยูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีแต่ละมีแต่ตัวน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะฮะของแมนยูนะครับ ก็ลอง ปรับตามกันได้บอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆนะ ไอดีของน้องเขานะครับ pause แล้วก็ปรับตามได้เลยครับ มันเยอะมากๆ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะ อ่ะ ก็อัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันของบรูโน่ อ้าว ภาพค้างไอ้หนุ่ม อ่า มาแล้วฮะ บรูโน่ ฟาร์นันเดสสักหน่อยครับ ก็ปัจจุบันเนี่ย โปรตุเกสก็ตกรอบไปแล้วนะครับ แต่ว่าโรนัลโดยังเป็นดาวซันโวอยู่เลยนะที่ ห้า ประตูเท่ากับแพทริกชิกนะฮะ แต่ว่าโรนัลโดเนี่ยจะได้ในเรื่องของสอง แอสซิสต์ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยบรูโน่ในยูโรที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าฟอร์มไม่ได้ร้อนแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการขึ้นเกมของโปรตุเกสเนี่ยไม่ได้พึ่งบรูโน่เพียงอย่างเดียวนะครับ บอลเลยไม่ได้ไปหาเขามากเท่ากับตอนที่อยู่แมนยูที่ต้องทำทุกอย่างเอง นะครับ ซึ่งก็ถามว่าผิดไหมผมก็บอกว่าเขาน่าจะเป็นแค่ฟอร์มตกหรือไม่ก็เหนื่อย แต่การแบกแมนยูมานานเท่านั้นเองนะ พออยู่ในยูโรก็ดูไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาตัดเกรดกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูไฮไลท์นะครับ ความเร็วครับผมขออนุญาตให้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ เป็นความเร็วที่พอเหมาะพอเจาะกับกองกลางตัวรุกนะ ถือว่าไม่ได้น้อยครับ แล้วก็มีความคล่องแคล่วที่ดีเลยนะครับ เป็นความคล่องแคล่วที่ยอดเยี่ยมสำหรับบรูโน่ ฟาร์นันเดสนะ เลี้ยงบอลติดเท้าครับ แต่ว่า เวลาเลี้ยงบอลแอบความเร็วตกลงนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องชี้แจงไว้ก่อนนะครับ ความคมให้สี่ดาวครับ ยิงไกลดียิงปั่นดีครับ แต่ว่า แอบคาดหวังจากเขามากกว่านี้เหมือนกัน แล้วก็เท้าซ้ายของเขาเนี่ยดูจะยิงไม่ค่อยได้ เท่าไหร่ แต่พอจ่ายบอลได้นะครับ เลยให้แค่ที่เลยให้อยู่แค่ที่สี่ดาวนะครับ เรื่องความแข็งแกร่งครับ ผมให้อยู่ที่สี่ดาวครับ มันยอดเยี่ยมนะสำหรับกองกลางตัวรุกไซส์ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าสมดุลเนี่ย stat มันดูแย่ลง แต่ว่าพอเอามาเล่นเนี่ย มันใช้ได้นะ ไม่แย่เลยนะครับ เบียดปะทะกับฟูลแบ็กกับกองกลางตัวรับตัวใหญ่ได้พอไหวเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้ามาในตำแหน่งที่ได้เปรียบก็เอาบรูโน่ลงยากเหมือนกันนะครับ เอ ไอ ครับ ห้าดาวแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรต้องพูดถึงนะ เรียกได้ว่าการจ่ายบอลของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในตองอูมากๆเหมือนกันคนหนึ่งเลยนะฮะ อาจจะ drop ลงกว่าเควินเดอบรอยนะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ เปิดบอลดี ฟรีคิกดีนะครับ แล้วก็แทงทะลุช่องดีมากๆ ตักบอลข้ามหัวก็ดี หาช่องดียืนตำแหน่งดีครับ มันเป็นเหตุผลที่ผมถึงให้ห้าดาวนะครับ ท้ายที่สุดความคุ้มค่าครับ ผมขออนุญาตให้ตามใจตัวเองแล้วกันนะ ตัวนี้เนี่ยต้องเรียนกันตามตรงครับ ผมขออนุญาตให้ที่ ห้า ดาว โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณเป็นแฟนผีนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่เข้ามาแบกแมนยูนะ สอง ปีแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> ในเรื่องถ้าเป็นแบบคนแฟนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ได้ชอบแมนยูก็อาจจะมาสัก สี่ ดาว มันเป็นตัวที่เก่งนะครับ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีทุนทรัพย์ก็ลองหาซื้อมาใช้ได้นะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ ก็ประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับ อัดมาให้ดูพอสมควรเลยครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสในปี ยี่สิบเอ็ด TOTS ครับผม เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์นะครับของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ก็รอดูเลยฮะ ต้องบอกเลยว่าบรูโน่เนี่ยยิ่งทำยิ่งดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ ถึงแม้ว่าผลงานในยูโรจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ส่งผลกับตัวอ่าตัวในเกมฮะ บอกเลยว่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะ เป็นคนที่ ผมให้สไตล์คล้ายๆกับ เอ่อทางฝั่งของเควินเดอร์บรอยนะครับ เพียงแต่ว่าดูทะลุทะลวงกว่านะครับ แล้วก็แน่นอนจ่ายบอลไม่ได้ดีเท่าเควินเดอร์บรอยนะครับ สมมติว่าเควินเดอร์บรอยเนี่ยจ่ายบอลสิบเต็มสิบทะลุทะลวงคือแปดนะครับ แต่ว่าบรูโน่เนี่ยจ่ายบอลสัก แปดจุดห้า หรือ เก้า แต่ว่าทะลุทะลวงคือ เก้า ประมาณนั้นนะครับ นี่คือความรู้สึกที่ผมรู้สึกแตกต่างนะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับแฟนผีนะผมว่าบรูโน่ก็น่าจะตอบโจทย์แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสตง stat เอยนะครับบรูโน่น่าจะ ทำได้นะครับ แล้วก็สามารถอัพค่าพลังได้ด้วยสำหรับคนที่เล่น full แมนยูนะครับ full โปรตุเกสนะ อย่าลืมนะครับ หรือว่า full อูดิเนเซ่เผื่อมีคนเล่น นะครับ เพราะว่าบางคนนี่ก็แบบ เอ่ออเล็กซิสซานเชสอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมนะครับทำไปเล่นนะอูดิเนเซ่นี่มีตัวทีเด็ดหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็ความเร็วครับมาในเรื่องของอที่เราจะรีวิวโดยปกติแล้วกันนะครับ ความเร็วของบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ พอดีฮะไม่ได้แบบเร็วจี๊ดจ๊าดอะไรนะครับ เป็นคนที่มีความเร็วพอที่จะเลี้ยงฉีกกระชากกองหลังในระดับหนึ่งแต่แบบโอ้โหไม่ได้เร็วจัดขนาดฉีกเป็นวิ่นๆอะไรขนาดนั้น สามารถแทงทะลุช่องให้เพื่อนได้นะครับ แล้วก็สามารถวิ่งไปรับบอลที่เพื่อนแทงทะลุช่องมาให้ได้นะครับ ความเร็วในการเลี้ยงบอลตกลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้แย่มากอะไรนะครับ สามารถกระชากบอลขึ้นหน้าได้ แล้วก็มีความคล่องตัวในระดับดีเลยนะครับสำหรับกองกลางตัวรุกนะ ความคมในการจบสกอร์ครับ เอ่อผมให้ สี่ดาวที่ผมบอกไปนะครับ ในช่วงตัดเกรดนะ เป็นคนที่ยิงประตูได้ดีครับ ยิงไกลยิงลูกปั่นได้ดี แต่ว่า หลายๆช็อตเนี่ยผมแอบคาดหวังการยิงของเขาเนี่ยมากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่บรูโน่ไม่ดีนะบรูโน่ดีแล้วนะครับสำหรับกองกลางตัวรุกนะครับ แต่ว่าไม่ให้ห้าดาวก็คือแบบ ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังอะเป็นตัวที่ยิงได้ ยิงดีด้วยนะครับ แต่ก็ ถ้าเกิดเทียบกับเดอ บรอยอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าเกิดเทียบกับกุลลิตอะไรเงี้ยผมว่าสองตัวนั้นน่าจะเฉียบคมกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยบรูโน่ก็มักส่วนใหญ่มักจะเป็นคนเปิดแหละ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นเขาได้ลูกโหม่งเท่าไหร่นะครับ ความแข็งแกร่งครับพอใช้ได้เลย สี่ดาวเหมือนกันนะครับสำหรับบรูโน่ เบียดปะทะได้ดีนะ ถึงแม้ว่าจะตัวไม่ได้หนาอะไรมากนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ เอ่อ balance ดีนะครับบรูโน่เนี่ย balance ดีมากเบียดปะทะกับพวกฟูลแบ็กได้นะครับกองกลางตัวรับได้นะครับได้แบบสบายๆเลยนะแล้วก็สามารถพิงบอลพักบอลได้ในระดับดีเลยเหมือนกันครับ ทีเด็ดที่สุดของเขาครับแน่นอนนะในเรื่องของ เอ ไอ ผมขออนุญาตให้อยู่ที่ห้าดาวครับเป็นคนที่จ่ายบอลแทงทะลุช่องยอดเยี่ยมมากดีมากๆเข้าขั้นโกงเลยนะอาจจะไม่เท่ากับเดอะบอยครับแต่ว่าสำหรับแฟนผีฮะได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ แทงทะลุช่องดีมากจริงๆน้ำหนักดีทิศทางดีทุกอย่างเลยนะครับหาช่องดียืนตำแหน่งดีเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับเปิดบอลดีฟรีคิกดี นะครับแต่ว่าในเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะแต่ว่า เอ ไอ เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ท้ายที่สุดความคุ้มค่าครับ ผมขอให้อยู่ให้ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละความคุ้มค่าเนี่ยมันอยู่ที่คนมองนะสำหรับผมที่เป็นแฟนผีนะก็ต้องบอกมันคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับกองกลางตัวรุกที่แบบแมนยูอ่ะมักจะจับสำหรับคนที่เล่น full แมนยูใน FIFA Online สี่อ่ะมักจะจับรูนี่ลงไปเล่นซึ่งเอาจริงๆรูนี่เล่นได้ครับแต่มันเสียดายของรูนี่เหมาะกับการเป็นหน้าเป้าหรือว่าเป็นหน้าคู่ซะมากกว่า นะครับ ทางที่ดีเนี่ยกว่าถ้าเกิดจะเอาแบบ full แมนยูคุ้มค่านะจับบรูโน่ไปเล่นเป็นกลางรุกครับเอารูนี่ขึ้นไปเล่นหน้าเป้านะฮะคู่กับกองหน้าตัวอื่นของแมนยูที่มีหลาย option ให้เลือกเหมือนกันแบบนี้น่าจะเข้าท่ามากกว่านะก็เห็นคนเห็นไปครับอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลคร่าวๆนะครับของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับบอกเลยว่าใครที่หากองกลางตัวรุกที่ทำเกมได้ดีนะครับคล่องแคล่วจ่ายบอลได้ยอดเยี่ยมนะครับตัวนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็ยิงไกลได้ดีด้วยนะครับผมคลิปวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับพยายามจะลงคลิปให้เรียกได้ว่าวันเว้นวันนะครับเพื่อให้ทุกคนมีอะไรดูกันบ้างนะครับก็ถ้าเกิดตัวต่อไปอยากดูตัวไหนนะก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ได้จะพยายามทยอยทำนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนิดนึงแล้วกันนะพยายามคอมเมนต์ด้วยความสุภาพแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติกันแล้วกันนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
You'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go?